คืออย่างเกมนี้ครับชื่อ Battlestar Galactica เนี่ยตอนนี้ราคามือ 2 ใน eBay เฉียดหมื่นแล้วเพราะมันหาไม่ได้จริงๆ ต่อมาที่แพงเนี่ยเกมนี้ Rising Sun นะครับก็แพงเพราะอย่างแรกเลยคือหุ่นมันเยอะราคาตอนที่ซื้อมาน่าจะแบบเกือบ4,000เลยประมาณนี้นะครับส่วนเกมสุดท้ายที่ต้องพูดถึงจริงก็คือเกม Gloomhaven นะครับอันนี้ก็เป็นเกมอันดับหนึ่งของ Board Game Geek อยู่นะตอนนี้ ถ้าซื้อตอนนี้ราคาก็น่าจะยังไม่แตกต่างกันมาก แต่ผมซื้อมาตอนที่มันออกมามือหนึ่งเลยก็จะแพงนิดหนึ่งนะ จำนวนเกมอาจจะไม่ได้เยอะเท่าใคร แต่ว่าต่อเกมผมมันแพง มันเลยทำให้ราคาเป็นแสนได้เลย ยังไม่นับอุปกรณ์เสริมพวกนี้อีกประมาณน่าจะแสนถึง200,000ได้ครับ คำว่าบอร์ดเกมเนี่ยถ้าแปลตรงตัวมันคือเกมกระดานใช่ไหมครับนั้นคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต้องมีกระดานหรือเปล่า แล้วเกมแบบนี้ที่ไม่มีกระดานมีการ์ดอย่างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นบอร์ดเกมไหมมันก็จะมีคำหนึ่งที่เขามักจะใช้เรียกบอร์ดเกมกันก็คือ tabletop game ก็อาจจะเรียกว่าเกมที่มันตั้งอยู่บนโต๊ะอะไรอย่างนี้นะมันก็อาจจะช่วยให้เข้าใจมากขึ้นว่าบอร์ดเกมเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเกมที่ต้องมีกระดานอย่างเดียวแต่เกมอะไรก็ตามที่เรามาเล่นบนโต๊ะก็เป็นบอร์ดเกมทั้งหมดเลยแหละครับคนที่ยังไม่คุ้นเคยบอร์ดเกมเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเลยคือพวกเกมเศรษฐีแม้แต่อูโน่อะไรพวกนี้แหละก็ถือว่าเป็นบอร์ดเกมทั้งหมดเนื่องด้วยว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็อาจจะมีบอร์ดเกมที่มันซับซ้อนมากขึ้นณวันนี้หน้าตาอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ถามว่าโดยคอนเซปต์แล้วเนี่ยมันยังถือว่าเป็นบอร์ดเกมไหมก็ยังถือว่าเป็นอยู่ ประเภทของบอร์ดเกมเนี่ยที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้มันก็จะมีตั้งแต่ปาร์ตี้เกมนะครับอย่างเช่นพวกเกมอวาลอนหมาป่าที่เราเรียกว่าปาร์ตี้เกมเพราะมันก็เล่นกับเพื่อนเพื่อความเฮฮาไม่ได้เน้นว่าต้องชนะเอาจริงเอาจังโอเคบางคนอาจจะเอาจริงเอาจังแต่เราก็เรียกมันว่าปาร์ตี้เกมเกมประเภทต่อมาเราจะเรียกว่าพวก Family Game Gateway Game เป็นเกมที่คล้ายๆกับว่าไม่ได้ยากมากไม่ได้ซับซ้อนมากช่วยให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาผู้เล่นใหม่อยากจะเล่นบอร์ดเกมเขาต้องเริ่มจากเกมนี้นะมันก็จะสอนระบบพื้นฐานให้ค่อยๆรู้จักกับเกมอื่นๆต่อไปต่อมาที่ส่วนใหญ่ผู้เล่นบอร์ดเกมก็จะชอบเรียกกันก็คือพวกยูโรเกมมันเรียกว่ายูโรเกมเพราะว่ามันก็มาจากพวกประเทศฝั่งยุโรปโดยเฉพาะพวกเยอรมนีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเกมประเภทนี้เนี่ยมันจะเน้นการคิดคำนวณจะเป็นเกมอย่างเช่นพวกเกมปลูกผักทำสวนอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ตีกันเท่าไหร่แต่ทุกคนแบบพยายามคิดเต็มที่เลยว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ได้คะแนนมากที่สุดเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดในขณะที่มันก็จะมีเกมประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Ameritrash ถ้าสังเกตก็คือเหมือน Ameritrash อเมริกันอย่างงี้ใช่ไหมครับคือ Ameritrash ถ้าเกิดแปลตรงๆก็อาจจะแบบเกมแบบจังๆอ่ะเกมที่ไม่ค่อยแบบซีเรียสเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วเราเรียกเกมพวกนี้พวกเกมที่เน้นคล้ายๆกับว่าเน้นทีมเน้นความสนุกนอกจากนี้มันก็จะมีเกมที่อาจจะเป็นที่รู้จักน้อยลงแต่เป็นเกมประเภทที่ผมชอบมากคือพวก war game ที่เป็นเกมเกี่ยวกับสงครามแต่แน่นอนครับที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รวมครบทุกประเภทแต่ก็พยายามพูดถึงหมวดใหญ่ๆที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนึกภาพออกมากขึ้นว่าเมื่อเข้ามาสู่บอร์ดเกมแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันมีเพื่อนผมที่แนะนำให้ผมรู้จักกับบอร์ดเกมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ซื้อบอร์ดเกมเยอะมากมันจะมาป้ายยาตลอดเวลาในกลุ่มในอะไรเนี่ยมันก็จะแบบมาโพสต์ว่าโอ้มีเกมใหม่มีเกมใหม่มาครับทีนี้เนี่ยอย่างผมก็คือไป search ในคล้ายๆกับบอร์ดเกม Geek ใช่ไหมครับไปดูว่าเกมที่ดีที่สุดคืออะไรเราก็ค่อยๆไล่เก็บจากตรงนั้นมาแหละอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 แน่นอนถ้าเราไม่รู้จักวงการมากเราก็ต้องเลือกจากอันที่คนเขาบอกว่าดีที่สุด นอกจากไปหาเกมเองเนี่ยมันจะเริ่มไปรู้จักคน เช่นมันจะมีร้านใหญ่ๆ community ใหญ่ๆ ในประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับพอผมไปรู้จักพวกเขาก็เอาตายแล้วยิ่งงอกอีกไม่จบไม่สิ้นสักที เราก็เลยตกเป็นทาสของการตลาดเรียบร้อยก็เลยซื้อมา ปัจจัยที่แพงอย่างแรกเลยก็คือภาษีมันสูง คือกว่าจะเอาเข้ามาในไทยราคามันก็บวกไปน่าจะ30-35%แล้วดังนั้นเกมบางเกมที่ความจริงแล้วขายในฝรั่งอาจจะไม่ถึงพันหรือพันนิดๆเนี่ยมาในไทยก็แตะ 2,000 ได้ง่ายๆเลย อย่างที่ 2 ก็คือสำหรับเกมเนี่ยจะแพงมากหรือน้อยเนี่ยก็ต้องดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีบอร์ดเกมที่ทำมาจากภาพยนตร์หรือซีรีส์ใช่ไหมฮะอย่างอันนี้ก็ทำมาจากซีรีส์เรื่อง Battlestar Galactica เนี่ยไม่ได้แพงเพราะตัวเกมมันแพงแต่เพราะมันหายาก คนที่ทำเกมเขาจะต้องไปซื้อ license ของซีรีส์มา พอ license หมดเกมก็ไม่พิมพ์ออกมาแล้ว จากเกมราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท ตอนนี้เป็นหมื่น 12,000ราคาเป็นหมื่นได้เหมือนกัน ต่อมาที่แพงเนี่ยอย่างเช่นเกมนี้ Rising Sun นะครับก็ตอนที่ซื้อมาน่าจะแบบเกือบเกือบ4,000เลยประมาณนี้นะครับเกมนี้มันแพงเพราะอย่างแรกเลยคือหุ่นหุ่นมันเยอะหุ่นสวยมาก Gloomhaven นะครับอันนี้ก็เป็นเกมอันดับหนึ่งของ BoardGameGeek อยู่ณตอนนี้ เกมนี้อาจจะไม่ได้มีหุ่นเยอะแต่อุปกรณ์ข้างในเนี่ยคือเยอะมากราคามันก็เลยเป็นประมาณ 5,000 กว่าบาทตอนผมซื้อมานะฮะ ในวงการบอร์ดเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดเข้าไปอีก เช่นไปหาพวกตัวเหรียญที่มันคุณภาพดีขึ้นหนาขึ้น หรือว่าไปซื้อโมเดลซื้ออะไรมาเพื่อให้ประกอบการเล่นของเรา ทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเล่นเลยนะ หรือจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ซื้อพวก organizer insert ที่เป็นเหมือนกับชั้นไม้อยู่ในกล่องนะครับ เอามาใส่ไว้ในกล่องอีกทีนึง เพื่อที่จะได้จัดเก็บของในเกมเอามาเล่นใหม่เนี่ยเล่นได้เร็วขึ้นเก็บได้ง่ายขึ้น ซึ่งอุปกรณ์ไม้นี่ก็ราคาไม่ใช่เล่นเหมือนกัน หรือว่าแม้แต่พวกอุปกรณ์ต่างๆในเกมอย่างเช่นการ์ดอะไรเงี้ยเขาก็จะทำเป็นช่องใส่ไว้อย่างดีเลย เพื่อเวลาเล่นเนี่ยมันจะหยิบมาเล่นได้ง่ายมากขึ้นได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเกม War of the Ring นะครับตัวเกมจริงๆเนี่ยถ้าไม่นับพวกนี้เนี่ยก็ราคาน่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาท อาจจะมีตัวเสริมกล่องละประมาณ 1,500 1,750 อะไรก็ว่าไป แต่ไอ้พวกนี้แหละครับอย่างเนี้ยเรซินที่สั่งมาเนี่ยเรา paint ด้วยเนี่ยมันจะมีอีกหลายชิ้นเลยที่เราจะมาวางทุกสถานที่เลยเป็นหมื่นเลยครับเพราะว่ามันรวมค่าส่งจากต่างประเทศด้วย ไม่มีขาย officially แต่ว่าเราไปจ้างเขาทำมาถามว่าไม่มีได้ไหมไม่เป็นไรแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมก็ผมว่าคุ้มค่า ซึ่งไอ้พวกนี้แหละเสียตังค์กว่าเกมอีก ทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าอุปกรณ์อัปเกรดพวกนี้ครับในวงการบอร์ดเกมบ้านเรามันขยายขึ้นเรื่อยๆ ถ้าถูกใจแล้วในสมองมันจะไม่มี sense ว่าโหแพงไปไหมมันจะมี sense ว่าเอาเงินก้อนไหนมาจ่ายดิ ดังนั้นก็ ยังไงไม่มีคำว่าแพงแน่นอน นักสะสมไม่จำเป็นต้องมีมันหมดก็ได้ แต่เรารู้อะเราแบบเราชอบอยู่กับมันอย่างผมชอบหายใจเข้าหายใจออกเป็นบอร์ดเกมเลยแบบวันๆนึกถึงบอร์ดเกมตลอดอยากจะเปิดเข้าไปในเว็บดูอีกแล้วมีอะไรบ้าง ซึ่งผมว่าไอ้ของพวกนี้มันคือความสุขนะของคนที่ชอบเก็บชอบอะไร มันไม่ใช่แค่ว่าโอ้คุณต้องแบบโพสทุกอย่างเก็บไว้อย่างเดียวก็พอความรู้สึกว่าเราได้อยู่กับมันผมว่าอันนี้ก็เป็นความสุขของคนที่ชอบเก็บอะไรนะครับคือเก็บมันไม่ได้แปลว่าต้องเก็บทุกอย่างนะบางคนอาจจะมองว่า collector อะไรเงี้ยต้องมีทุกอย่างทุกชิ้นโอเคบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเลย เราก็ถือว่าเป็น collector ได้เหมือนกันแต่เราเลือกไงว่าจะ collect อะไรในวงการนี้บอร์ดเกมไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ใช้ราคาใช้เงินสูงขนาดนั้นยกเว้นคุณจะบ้าเก็บอย่างผมอะไรเงี้ยนะถ้าคุณไม่ได้บ้าเก็บอย่างผมผมเชื่อว่าบอร์ดเกมไม่ได้เป็นอะไรที่เข้าถึงยากเลย ไม่ได้เข้าถึงยากเลยจริงๆ